สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเราเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด เจ็ด กับ ศูนย์ ก็ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปด หรือ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม เด้อ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด ศูนย์ก็ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เจ็ดก็ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม นะคะ สามตัวก็ สามเจ็ดแปด แปดห้าเจ็ด ศูนย์ห้าเจ็ด แปด แปดห้าศูนย์ จับคู่ก็ ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า ห้าแปดแปดห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ เฉพาะกิจกับ วี ไอ พี มาเหมือนกันเด้อ ต่างกันแค่ห้า ห้ากับหนึ่งเนาะ ต่อไปพิเศษ หนึ่งกับห้า สามกับเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด สามหนึ่งห้า หนึ่งสามเจ็ด สามห้าเจ็ด แล้วก็หนึ่งเจ็ดห้า จับคู่ก็ สามหนึ่งหนึ่ง สามสามห้า ห้าสาม หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดเจ็ดห้า เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปปกติ สามก็หก ห้าก็แปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า เด้อ ต่อไป สามแปด สามเก้า ต่อให้สุดนะคะ สามหกศูนย์ สามหกแปด สามห้าหก แล้วก็ห้าแปดหก หรือจะหกแปดห้าก็ได้เนาะ จับคู่ก็ สามหกหกสาม สามห้าห้าสาม สามแปดแปดสาม หกแปดแปดหก นะคะ โชคดีทุกคน ต่อไป วี ไอ พี เจ็ดกับศูนย์ แปดกับหนึ่ง วี ไอ พี ก็เฉพาะกิจมาแนวเดียวกันเด้อ ต่างกัน ห้า กับ หนึ่ง แค่นั้นเองเนาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นะคะ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะ ศูนย์แปดสอง สองสี่ศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์ แล้วก็หนึ่งแปดเจ็ด จับคู่ก็ เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะนี่ สามห้าเจ็ดแปดเด้อวันนี้ สามห้าเจ็ดแปด จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อทั้งสี่แนวทางเลยนะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ให้เด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ